ตอนนี้ทองคำก็ถึงจุดขายแล้วนะ ตอนนี้ทองคำก็ต้องขายละ คือเกิน สี่พัน ขึ้นไปเนี่ย จนถึง สี่พันสี่ร้อย ที่ผ่านไปแล้วอะอาจจะมี new high อีกหรือไม่บ้าง จะลงช้าลงเร็วเนี่ย ผมไม่รู้หรอก ผมมองกว้างๆว่าตอนเนี้ยทองคำกลยุทธ์คือความมั่นใจล้นเกินมากเกินไปละ เราต้องเริ่มทยอยขายแล้วออกจากตลาดไปเลย แล้วไม่ต้องดูอีกละ ส่วนบิตคอยน์หรือเหรียญต่างๆ ก็ตามเดิม คือต้องขายออกจากตลาดไปเลยอย่างเดียว โดยไม่ต้องดูมาก ไม่ต้องใกล้ชิดมาก ไม่ต้องรายละเอียดมาก แล้วจะชนะในภาพรวมระยะยาวค่ะ
ค่ะ ก็คือในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้ คุณพิชัยมองว่าน่าจะเป็นการจบรอบของทองคำกับบิตคอยน์แล้ว
ใช่ ผมว่าจบเลยนะ ผมว่าจบยาว ยังมองไม่เห็นว่าเราควรจะเข้าไปซื้อมันอีกณตรงไหน ยังไงก็คือออกไปเลย ในจังหวะรายละเอียดดูเอาเองแล้วกัน คือกลยุทธ์ที่ง่ายจะกลายเป็นเรื่องยาก ถ้าเราละเอียดมากเกินไป แล้วก็มัวแต่เสียดายมากเกินไป ขายแล้วทำไมไม่ลงสักที ขึ้นต่อก็ทำใจไม่ได้ เห็นคนอื่นกำไรเราก็อยากได้บ้าง ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแพ้เกมใหญ่ตลอด เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือเราต้องจับหลักใหญ่ให้ถูกก่อน หลักใหญ่ว่ายิ่งดียิ่งไม่ดี จับตรงนี้ก่อน แล้วตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้การจับจุดในรายละเอียดอะของการเป็นคนส่วนน้อยอะอาจจะยากจะง่ายสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ถูกไหมสำหรับหลายคนที่พยายามจะทำความเข้าใจทฤษฎีคนส่วนน้อยและอยากเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยแต่ว่ายังขาดประสบการณ์ยังจับรายละเอียดได้ยาก ก็จะไปแพ้ตรงที่ว่าขายแล้วไม่ลงสักทีแล้วรู้สึกเสียดายนั่นแหละ วิธีแก้ง่าย ๆ ก็คือว่าถ้าเราถ้าความเข้าใจในรายละเอียดเรายาก เราก็ขยายใจเราแทนให้มันกว้างขึ้นซะว่าจบเป็นจบขายแล้วออกไปเลยเลิกไปเลยไม่ต้องดูกลยุทธ์นี้อ่ะในเวลาที่ตลาดดีที่สุดจะได้ผลเสมอ
ซึ่งจริงๆแล้วคนส่วนมากทั้งตลาดยังคงมองว่าทองคำเนี่ยจะไปได้อีกไกลมากๆเลย คุณพิชัยก็มองต่าง
ก็ก็อย่างนั้นแหละ มันก็ทำให้เราก็ดูมาเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งนะคะที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างเป็นอย่างนั้นแต่มันยังไม่สุดแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคือเราต้องดูออกในทุกส่วนดูออกเราเป็นคนส่วนน้อยในในข่าวสารแล้วเราต้องเป็นคนส่วนน้อยในในกราฟเป็นด้วยว่าตรงไหนคือจุดเราถึงจะเอ่อได้รายละเอียดที่แท้จริง
แล้วเราควรไปลงทุนอะไรอะคะ ถ้าทองก็ถือไม่ได้บิตคอยน์ก็ถือไม่ได้อะ
อยู่เฉยๆบ้างก็ดีไม่จำเป็นต้องลงทุนตลอดเวลาหรอก
อยู่เฉยๆบ้างก็ดี
ใช่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะ ตลาดหุ้นล่ะคะคุณพิชัย
ตลาดหุ้นมันจะหุ้นหุ้นไทยก็จะไม่ไปไหน มันก็ขึ้นได้ไม่มากลงได้ไม่มากก็จะออกข้างไปไม่เกิน พันสี่ร้อย ปีหน้าทั้งปีอะเอาเป็นว่าก็ยังอยู่ พันสี่ ถึง พันหนึ่ง อะ ผมว่านะ พันสี่ ก็อยู่แค่เนี้ย ผมยังเชื่อว่าจะไม่ไปไหนนะคะ ก็หุ้นต่างประเทศหุ้นอะไรก็ค่อนข้างจะตันๆเหมือนกัน แต่ว่าจะให้ เอ่อ อันตรายขนาดนั้นก็คงไม่ใช่ แต่อัพไซด์ก็ไม่เห็น
ทฤษฎีของคุณพิชัยมักจะใช้ได้ผลเสมอ แต่ถ้าเกิดว่าในครั้งนี้เกิด error หรือว่ามันไม่เป็นไปตามแผนเราควรทำยังไงคะ
ในในไหน ในสินทรัพย์ไหน
ไทยทองคำบิตคอยน์หรือแม้แต่หุ้นค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ผมไม่ได้คิดเผื่อทางหนีไว้เลย ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามทองคำกับบิตคอยน์อยู่ในโซนอันตรายค่ะ ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นอื่นไม่ได้ จากประสบการณ์ผมที่ผมอยู่มา สามสิบ ปีนะ ผมไม่เคยแพ้ในภาพใหญ่ ขอให้เราเป็นคนส่วนน้อยได้จริงก็แล้วกัน เราอย่าตีความผิด ซึ่งวันนี้ผมดูแล้วดูอีกคนส่วนใหญ่เนี่ย positive มาก เพราะฉะนั้นอ่ะ ในตามทฤษฎีแล้วอ่ะ มัน มัน มันเป็นอื่นไม่ได้ โลกนี้ไม่ได้จะแจกเงินให้คนส่วนใหญ่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไปคิดยึดติดกับเหตุผลข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งจะทำให้มัดเราแน่น เพราะเหตุผลข้อเท็จจริงทั้งหมดมันชี้ไปอย่างนั้นจริงๆ ว่าดอลลาร์เสื่อม อเมริกามีปัญหา จะต้องมาทางสินทรัพย์เหล่านี้แหละ อนาคตยังอีกยาวไกลนะคะ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าผมอะ ผมมองว่าสิ่งที่ครอบเหตุผลที่ถูกต้องอยู่คือหลักการที่ถูกต้องว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะกำไรได้ ต่อให้เหตุผลมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ซื้อมันก็ต้องลงครับ แล้วก็เหตุผลด้านไม่ดีเราจะเห็นตอนมันลงไปแล้ว ทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ เรา เรา เราถึงแพ้ตลอด เพราะเราไปยึดอยู่กับความถูกต้อง เหตุผลข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งพอเราไปยึดอย่างนั้นน่ะ เราแตกต่างไม่ได้เลย เราชอบวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร แล้วไปมองราคาเลย จริงๆอ่ะมันมีข้อมูลข่าวสารไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคานะ ข้อมูลข่าวสารน่ะต้องผ่านความคิดคนก่อน ต้องผ่านการตีความของคนก่อน สมองคนก่อน แล้วถึงจะส่งผลต่อราคา ซึ่งเวลาผมมองตรงนั้นแล้วอ่ะ ผมแน่ใจว่าวันเนี้ยเวลาข้อมูลผ่านความคิดคนแล้วไปที่ราคาแล้วเนี่ย มันเป็นอื่นไม่ได้ เพราะวิธีคิดของคนอ่ะ จะ จะ จะถูกมัดแน่นด้วยเหตุผลต่างๆ ว่าภาพใหญ่ของทองคำและคริปโตเคอเรนซีอ่ะดี ดอลลาร์ไม่ดี อเมริกามีปัญหา ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ มัน มันเรื่องของเศรษฐศาสตร์เราไม่รู้หรอก เรา เราคำนวณมันตรงๆแบบนั้นอ่ะไม่ได้ มันไม่เหมือนธุรกิจที่ว่าเราจะคำนวณตรงๆได้นะคะ อะไรที่มันอยู่ในมือเราอ่ะ เรามีอำนาจการควบคุมเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราคำนวณมันตรงไปตรงมาได้ แต่อะไรที่มันเป็นตลาดที่เราต้องพยากรณ์อ่ะ มันจะไม่ตรงไปตรงมา ถ้าตรงไปตรงมาทุกคนก็คงรวยกันหมดแล้วไม่มีใครทำนา
ความยากของการเป็นคนกลุ่มน้อยเนี่ยค่ะ มันคืออะไรแล้วเราจะเอาชนะคนกลุ่มใหญ่ได้ยังไงคะ
เนี่ยถามตัวเองเลยเนี่ยมันยากยังไงตอนเนี้ยที่เราจะที่เราจะรู้สึกให้ได้ว่าเราต้องขายแล้วออกจากตลาดไปเลยเนี่ยต้องต้องไล่ถามตัวเองตอนนี้เลยแต่ถ้าเราคิดว่าเราฟังแล้วเราไม่อินอะเราไม่บายเราไม่เชื่อตอนนี้ให้มันเกิดก่อนแล้วเราย้อนกลับมาทบทวนก็ได้เกมนี้อะมันไม่มีตรงกลางอยู่ละไม่ผิดก็ถูกถูกไหมเพราะสิ่งที่ผมพูดอะมันมันผมไม่ได้พูดก้ำๆกึ่งๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลามันก็จะเฉลยเองว่าการตีความของผมเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่นะคะมันมันแค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละผมมองนะอันเนี้ยไม่รู้จะคลาดเคลื่อนแค่ไหนจุดสูงสุดของทองจะอยู่ตรงไหนอันเนี้ยผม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 ไม่พูดแค่นั้นเองแต่ถ้าเราใช้วิธีทยอยอะยังไงก็ชนะ